นัตติสันติปรังสุขขัง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี ขอเจริญสุขสวัสดี ขอความเป็นผู้มี จิตใจที่สงบ และที่สบาย จงบังเกิดมีแก่โยคีบุคคลมวลมิตรพี่น้องเราท่านทั้งหลาย ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมในโอกาสนี้โดยทั่วกัน <coughs> ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป เป็นช่วงเวลาที่เราจะได้ พักกายพักใจพักจิตเรา จากความวุ่นวี่วุ่นวาย จากความไม่สบาย ในการ ใช้ชีวิตในการใช้จิตใช้ใจที่มันกระทบกระทั่งกับอารมณ์ พวกเรามาทำความสงบระงับมาเพิ่มสติเพิ่มปัญญาให้กับตนเอง อะไรที่มันล่วงเลยมาแล้ว มันทำผ่านมาแล้วไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีก็ตามมันก็จบลงแล้วอย่าเพิ่งเอามาคิดกันตอนนี้ อะไรที่ยัง ไม่ถึงเวลา ที่พวกเราจะต้องไปทำก็วางไว้กัน ไม่งั้นมันจะเกิดความกังวล เราจะเป็นผู้หยุด อยู่เฉพาะเดี๋ยวนี้เวลานี้ขณะนี้เป็นผู้หยุด หยุดอยู่รู้เห็น อย่างนี้ถึงจะเกิดสติถึงจะเกิดสมาธิถึงจะเกิดปัญญาขึ้นได้ ฉะนั้นเบื้องต้นนี้ขอให้เราท่านทั้งหลายได้ภาวนา ต้องใช้ภาวนานะไม่งั้นมันไม่อยู่ ใจมันจะไม่อยู่จะไม่เอาอะไรมาผูกมันไว้สักหน่อย เราเลี้ยงเด็กดื้อๆเรานึกว่ามันวุ่นวายแล้วมันไม่อยู่จากอยู่เฉยๆบ้างก็ยังพอคุยกันรู้เรื่องนะ จิตใจที่ไม่มีอะไรดูแลมันเลยเนี่ยมันยิ่งหนักกว่านั้นนะไม่มีสติปัญญาไม่มีสมาธิยิ่งแย่กว่านั้นอีก มันดื้อกว่านั้นอีกไวกว่านั้นอีก ฝึกได้ยากจับได้ยากรู้ได้ยาก ไปได้เร็วมากไปได้ไกลมากไวมาก ฉะนั้นถ้าใครรู้สึกว่าโอ้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเหนื่อยเหนื่อย ลากมันมาข้างซ้ายมันก็ไปข้างขวาลากมันขวามันก็จะไปข้างซ้าย วันนี้อาจารย์เห็นโยมพาเด็กมาทำบุญ เด็กมันก็อายุได้น้อย โยมก็อยากให้มันสงบก็อยู่หน้าพระ แม่กับพ่อก็คิดมากว่ากลัวจะอายพระว่าลูกดื้อ โอ้มันดื้อมันก็แค่นั้นเด็กนั้นอายุแค่นั้น4 ขวบ 5 ขวบโอ้มันกำลังดื้อ จะจับให้มันนั่งเรียบๆสบายๆเหมือนเราจะให้มันนั่ง พับเพียบเรียบร้อย ให้มันนั่งขัดสมาธิ มันจะทำได้ยังไงกันนะพวกเราเนี่ยถวายสังฆทานกว่าจะเสร็จนะนั่งคุเข่าพลิกซ้ายพลิกขวาเดี๋ยวกูก็นั่งพับเพียบ เดี๋ยวก็นั่งขัดสมาธิเดี๋ยวก็เปลี่ยนท่านะเราก็ยังทำไม่ได้เลย ธรรมชาติของเด็กมันเป็นธรรมชาติของมันอย่างนี้ ฉะนั้นธรรมชาติของจิตนี่ก็เหมือนกันนะพวกเราเนี่ยสมควรจะอบรมเลยนะ สมควรจะแก้ไขเลยนะ อย่าคิดว่ามันเป็นของยากมากนะใจเรามันต้องคิดว่า มันเป็นเรื่องง่ายๆมันเป็นเรื่องที่มีอยู่เป็นเรื่องที่เราจัดการได้ดูบ้างมันก็จะทัศนะก็จะได้เปลี่ยน ถ้ามันยากคงไม่มีพระอรหันต์ที่เป็นเด็กหรอก สมัยพุทธกาล7 ขวบ 8 ขวบนะเข้าฌานได้อภิญญานะ 7-8 ขวบเท่านั้นนะเจริญสติเป็นพระอรหันต์ได้นะ ปัญหาของพวกเราคนในยุคปัจจุบันมันก็คือว่ามันไม่ทำ ไม่มีศรัทธาไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องชีวิตนี้อย่างถูกต้องก็เลยไม่อยากจะขวนขวายหาเวลาออกจากมัน พูดกันให้สั้นกันนะก็คือมันไม่เห็นทุกข์กันนะไม่เห็นว่าชีวิตนี้มันเป็นทุกข์ แต่ท่านเหล่านั้นท่านเห็นทุกข์ท่านมีอายุเด็กๆกันแต่ท่านเห็นว่ามันโอ้ชีวิตนี้มันทุกข์มันน่ากลัว มีเด็กคนหนึ่งวันนี้อายุ6 ปีถามแม่ว่าแม่ แม่อย่าตายนะ แม่อย่าตายนะทำไมล่ะลูกแม่ก็เลยถาม ทำไมล่ะลูก ถ้าแม่ตายไปแล้วเนี่ยแม่ไปอยู่บนฟ้าเนี่ยแม่จะจำหนูได้ไหม แม่จะจำหนูได้ไหมถ้าแม่ไปเกิด ไปอยู่ที่อื่นนะแม่จะคิดถึงหนูได้ไหมจะคิดถึงหนูหรือเปล่า เด็กมันก็เลยมันช่างคิดนะ เด็ก6 ขวบมันก็รู้จักคิดว่า ถ้าแม่ตายเนี่ยเดี๋ยวแม่ตายเนี่ยแม่จะต้องไม่อยู่กับเรานะแม่จะไปอยู่บนฟ้าเพราะมันเคยได้เห็นแต่ว่า ใครตายก็ตามถ้าเป็นผู้ชายก็บอกว่านู่นไปเป็นเทวดาอยู่บนฟ้านะคนอยู่บนฟ้า เป็นผู้หญิงตายก็บอกว่าพี่สาวพี่ป้าน้าอาคนดีคนที่เรารักที่สุดไปอยู่บนฟ้าแล้ว เด็กมันก็เลยคิดว่าถ้าแม่มันตายจะไปอยู่บนฟ้ามันจะไม่ได้อยู่กับมัน มันก็รู้จักคิดนะ มันอยู่ที่สัมมาทิฏฐินี่นะ มีแต่พวกเราเนี่ยคนอยู่เนี่ยไม่คิดว่ามันจะตายสักทีเนี่ยนะอันนี้เป็นปัญหามาก มันก็เลยไม่ได้เข้าสู่กระแสแห่งธรรม ที่พระอาจารย์เคยพูดว่ากระแสแห่งธรรมคนไหนที่ปฏิบัติธรรมเนี่ยนะ หนึ่งจะรู้จักคุณค่าของเวลา สองจะมีความกตัญญูถึงที่สุดเลย เพราะเรารู้สึกว่าโอ้ชีวิตเราถ้ามันประสบความสำเร็จหรือประสบความสุขถึงที่สุดนะ เราจะนึกถึงคนที่มีพระคุณแก่เราก่อน คนมีสติมันจะต้องนึกถึงตัวเองก่อนนะมันจะน้อมเข้ามานึกถึงตัวเองว่าชีวิตที่เราได้มาจากใครเรามีวันนี้เพราะใคร ที่เรามีการศึกษาเราเรียนมาทุกวันนี้เราอ่านหนังสือออกเราดำรงชีวิตได้มีวิชาความรู้ทุกวันนี้เป็นเพราะอะไร ทำมาหากินได้เพราะอะไรเพราะใครนึกไปเห็นความกตัญญูมันเกิดขึ้นก่อน ไอ้คนไม่มีคุณธรรมเนี่ยมันนึกไม่เห็นบุญคุณใครเลยนะ ต่อให้เป็นพ่อแม่เป็นครูบาอาจารย์เป็นคนไหนก็มันนึกไม่ได้ทั้งนั้นนะ อย่ากล่าวไปใหญ่ถึงว่าเราไปหยิบไปยืมคนนั้นคนนี้มาช่วยเหลือเจือจานเรามันจะนึกขึ้นได้ไม่นึกหรอกคนไม่มีสมาธิคนไม่มีสตินึกไม่ได้ นึกถึงคุณคนไม่ได้นะ นี่อันที่หนึ่งนะถ้าเราปฏิบัติแล้วความกตัญญูมันมาก่อนแน่นะ พอเรารู้สึกว่าชีวิตนี้มีคุณค่ามากเราได้จากใครเลือดเนื้อจิตวิญญาณได้จากใครโอ้ได้จากพ่อจากแม่ ความกตัญญูมันจะเกิด ต่อไปเราก็จะนึกถึงปู่ย่าตายายพ่อแม่ก็มีพ่อปู่ย่าตายายเป็นผู้ให้กำเนิดมา ปู่ของปู่ย่าของย่ายายของยายนู่นแหละ นึกถึงคุณพี่คุณน้องคนไหนเพื่อนฝูง ครูบาอาจารย์ คิดแต่อยากจะทำให้กันเป็นสุขนะ ไอ้นี่มันไม่เป็นอย่างนั้นนะพวกเราคิดเห็นแต่เอาตัวเองเป็นตัวหลักเอาตัวเองเป็นตัวตั้งกัน พูดแบบภาษาสมัยใหม่ก็เรียกว่าเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางของโลกเลย ถ้าเราคิดอย่างนี้มันต้องใช่มันต้องถูกมันต้องเป็นอย่างนี้นะ นี่เป็นเรื่องของคนงมงายเรื่องของคนขาดสติ ฉะนั้นเรื่องของสติเนี่ยมันสำคัญมากสติสมาธิปัญญาต้องอบรมนะพวกเราก็มาเติมมันขึ้นจริงพวกเรามีทุกคนนั่นแหละ มันมีธาตุแห่งความเป็นพุทธะไม่งั้นไม่ได้เกิดเป็นมนุษย์หรอก คนเกิดเป็นมนุษย์นี่ต้องมีอกุศลกรรมบท10ประการมานะ ถึงได้เกิดเป็นคน บังเอิญเกิดเป็นคนแล้วก็ทะเลถลายซะนี่จิตมันชักไม่บริสุทธิ์แล้วมันมีสิ่งกระตุ้นสิ่งเราด้วยราคะโทสะโมหะ มันกระตุ้นที่จริงแล้วอกุศลกรรมบท10นะ กายกรรม3กายนี้ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม กายไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่ดื่มน้ำเมานะ กายกรรมวจีกรรมก็คือไม่ กล่าวร้ายด่าทอส่อเสียด ไม่โกหกมดเท็จ ไม่เพ้อเจ้อเหลวไหลไร้สาระเกินไป นี่คือคุณธรรมที่ทำให้เป็นมนุษย์ ใจก็เหมือนกันไม่เกิดโลภะมากจนเกินไป ไม่เกิดความโลภความต้องการทะยานอยากจนเกินกำลัง ไม่พยาบาทเบียดเบียนใครไม่เกิดโทสะจนเกินขนาด โมหะก็คือไม่ลุ่มหลงไม่คิดที่จะเบียดเบียนใครไม่เอาอะไรจากใคร นี่แหละได้เกิดเป็นมนุษย์ได้เป็นมนุษย์ที่นี่เป็นมนุษย์แล้วก็ยากหน่อยมันไม่เหมือนกันอีกแตกต่างกันอีก กัมมังสเตวิภัชติ เพราะไอ้จนที่สั่งสมมาน่ะมันหนักไปทางไหนมันค่อนไปทางไหนมากพวกเราจึงไม่เหมือนอะไรสักอย่างเลยนะ เพศวัยวุฒิภาวะความรู้ความสามารถความสำเร็จความล้มเหลวผิวพรรณหน้าตาบุคลิก จิตใจนั้นไม่เหมือนกันสักอย่างนะแตกต่างกันหมดเลย พระพุทธเจ้าจึงเห็นว่านั่นแหละพฤติกรรมของพวกเราแต่ละภพแต่ละชาติที่เราสะสมมันใครขอน้อมเอียงไปทางไหนมันก็ไปทางนั้นนะ คนบาปใจก็คุณคิดแต่เรื่องบาปคนบุญใจก็คุณคิดแต่เรื่องบุญ พูดอะไรมันก็เป็นบุญทำอะไรมันก็เป็นบุญมันเป็นอย่างนั้น นั่นเรียกว่าอุปนิสัยความเข้าไปยึดเอานิสัยแบบนั้นมาใช้แล้วเพราะว่ามันสะสมมานาน มันสะสมมานานก็เลยเป็นอย่างนั้น ฉะนั้นความเป็นมนุษย์ของเราเนี่ยมีคุณค่ามาก กิจโฉมนุสสปฏิลาโภ ความได้เกิดเป็นมนุษย์ได้อัตภาพเป็นมนุษย์นี่เป็นลาภอันประเสริฐนะพระพุทธเจ้าทรงตรัสอย่างนั้นนะ กิจฉังมัจจนชีวิตตังการมีชีวิตได้อยู่จนได้ เติบโตมาแต่ละวันแต่ละวันจนอายุป่านนี้แล้วนะพวกเราเนี่ย20 30 40 50 60 70ขึ้นมาเนี่ยโธ่ นี่มันบุญแท้ๆเพราะชีวิตเนี่ยมันผ่านอันตรายมาทุกวันทุกวันมันเสี่ยงมาทุกวันนั่นแหละ แต่บางทีพวกเราก็กลัวนะกลัวว่ามันไปตรงนั้นมันเสี่ยงตรงนี้มันเสี่ยงที่จริงมันเสี่ยงทุกวันเลยกินข้าวเฉยๆเนี่ยมันยังเสี่ยงแล้วนะ ที่อาจารย์เล่าให้ฟัง มันกินกาแฟเฉยๆมันยังตายมันยังเสี่ยงเลย ผู้หญิงอ้วนอยากสวยอายุ50อยากสวย มันก็อ้วนไปตามอายุเนาะมันเผาผลาญได้น้อยลง กินกาแฟลดความอ้วนเจ้าของก็เป็นความดันเป็นเบาหวาน ซัดกาแฟลดความอ้วนเข้าไปช็อก ตายหัวใจวายเฉียบพลัน เนี่ยมันเป็นอย่างนั้นใช่ไหมเราไม่ดูแลมันพอดิบพอดีคน50แล้วลูกผัวก็มีลูกเต่าเหล่าล้านก็มีนะ ทำไปเพื่อพวกเรา กูจะสวยมันอย่างนั้นตลอดกาลนี้ เอาซะจนตายเลย หลายคนก็เป็นเด็กวัยรุ่นใช่ไหม ออกข่าวอยู่เรื่อยกินยาลดความอ้วนตาย ผู้ชายก็เหมือนกันนั่นแหละผู้ชายก็อยากแข็งแรงมันไม่อยากแก่ง่ายออกกำลังกาย วิ่งไปวิ่งมาเส้นเลือดในสมองแตกความดันขึ้น <laughs> มันไม่เกี่ยวเลยนะ หัวใจมันทำงานผิดปกติเกินไปตายเป็นตายไปบ้างเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตไปบ้าง ไม่เปียเสียขานะ ที่มันก็เกินขนาดนั้นนะพวกเรา ไม่พอดีพอดีแต่พวกเรานี่สบายคนปฏิบัติธรรมนี่สบาย อย่างเมื่อวานนี้แปลกมากอยู่ดีๆมันร้อนขึ้นมา มันไม่ได้ว่าเป็นแต่อาจารย์มันเป็นทุกคนนะหนาวเย็นๆอย่างเงี้ย ร้อนไปสัก2 ชั่วโมงมันหยุดไปหนาวอีก <laughs> ในวันเดียวนั่นแหละกลัวตายมันไปอยู่ที่ไหนแล้วไม่มีที่อยู่หรอก จะหนีไปอยู่ใต้แผ่นดินฝาปิดไว้มันก็ไม่อยู่หรอกมันไปตามไปตายอยู่ในนั้นจะได้ <laughs> จะหนีไปที่ไหนขึ้นไปบนฟ้าก็ยังเครื่องบินตกตายเลยเห็นไหมไปตายบนเครื่องบินก็มีบางคน หัวใจวายตายบนเครื่องก็มี ไม่มีที่หนีหรอกตายตายมันอยู่กับเราตายไม่ได้อยู่ที่อื่นตายมันอยู่กับเรา พวกเรารีบปฏิบัติให้มัน ชำระจิตให้ใจมันสบายใจมันสงบให้ใจมันระงับนี่เป็นหน้าที่ของชาวพุทธ ถ้าเราใจสงบแล้วมันต่อต้านได้หมดแล้วโรคภัยไข้เจ็บอะไร คนไหว้พระคนสวดมนต์ดีคน มีสมาธิอะไรมันก็ชนะได้หมดแหละ มันไม่มีสมาธิเนี่ยมันร้อนมันรนมันก็เสียหายหมดเหมือนกันนะทุกเรื่องเลยการดำรงชีวิตเนี่ย อาจารย์สังเกตตัวเองเมื่อวานนี้ทำไมเรานั่งสมาธิแล้วมันไม่ลงวะวันนี้ แต่ก็ไม่ได้เครียดกับมันนะอ๋อมันกระทบอารมณ์มันกระทบอารมณ์กลางวัน คนที่พระพุทธเจ้าให้สำรวมพฤติกรรมแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยเพราะว่าเวลาปฏิบัติเนี่ย ก่อนที่จิตมันจะเข้าไปรวมศูนย์จริงๆเนี่ยมันจะรีเพลย์ก่อนนะ วันนี้เราทำอะไรมาเรื่องบุญเรื่องบาปมันผุดขึ้นมาเองมันหมดแหละถ้าเราทำเรื่องดีๆที่เราดูแลจิตใจเราเองมาตลอดทั้งวันพอไปนั่งปุ๊บมันก็สงบนะลงนะ จิตไม่ฟุ้งมันไม่ไปต้องไปเกาะไปปรุงไปแต่งกับเรื่องที่เราเคยพูดมาเคยทำมาตั้งแต่กลางวันนะ ด้านมาดูมันกระทบอารมณ์นี่ว่า 2-3 เรื่องอ๋อพอมานั่งมันเอาไม่ลงตี 3อาจารย์ลุกขึ้นมาเมื่อคืน ทำวันนี้ไม่ลงไง <laughs> มันก็จะเห็น วันไหนที่มันลงนะวันนั้นที่เราดูแลจิตใจดีๆมีสติสูงๆสมาธิดีๆไปนั่งปั๊บไม่ถึง3 นาทีลงแล้ว กำหนดลมหายใจ 4-5 ครั้งนะมันรวมทับเลย เพราะฉะนั้นพวกเราต้องดูแลจิตใจตัวเองให้ดีๆช่วงที่เราเดินจงกรมช่วงที่เราสวดเนี่ย คอยดูนะ ตั้งสติดูดีๆขวาหนอซ้ายหนอทำให้มันสบายทำให้มันสงบ อย่าให้หัวใจนี้มันไปทำงานหนักมากนะมันวุ่นวี่วุ่นวายนะเอาแค่มันอยู่กับปัจจุบันพอแล้ว อย่ามันวิ่งวุ่นวี่วุ่นวายนะนิ่งๆสบายๆ ผ่อนคลายไหม อะไรอะไรมันก็ดีไปหมดแล้วพวกเรามาอยู่ใหม่ๆสิ่งแวดล้อมก็ดีเรามามีกัลยาณมิตรมีเพื่อนมีฝูงมีศรัทธามาปฏิบัติด้วยกันมีพระมีเณร เป็นแบบเป็นอย่างเป็นวันเป็นกำลังใจอยู่ด้วยกันคุยกันเรื่องดีๆไม่ต้องเอาเรื่องความทุกข์ความยากอะไรมา ให้มันวุ่นวี่วุ่นวายพักเพราะเราจะต้องแก้ไขปัญหาชีวิตพวกเรา เราต้องการจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขชีวิตเราให้มันดีขึ้นเพราะเราเห็นว่าชีวิตนี้มันไม่มีความสุขเลยมันทุกข์ เพราะนั้นรักษาปกติจิตนี้ให้ดีให้บุญมากๆเราจะได้เป็นคนมีบุญมีวาสนามีบารมี ทำอะไรมันก็จะได้ดีไปหมดทำอะไรจะได้สำเร็จใจสบายๆมีน้ำหนักไว้ มีสติไว้รู้ดูอยู่เฉพาะปัจจุบันขณะจิต มันเกิดอะไรขึ้นกับใจใจกระทบอะไรตั้งสติดูจิตเรา อ๋อนี่มันมาแล้ว นั่นเราก็เรียกตัวสังขารนะ จิตที่หลุดออกไปจากปัจจุบันนี้ก็เรียกสังขารนะ เรียกอีกทีนึงว่าสมุทัยก็ได้จิตที่ส่งออกไปนอก จิตที่รู้รู้รู้อยู่เฉพาะปัจจุบันปัจจุบันนี่เป็นมรรค ใจที่หลุดออกจากปัจจุบันขณะใจที่ไปปรุงไปแต่งเป็นสมุทัย ใจที่ดำรงไปตามมรรคและเห็นจิตที่กำลังปรุงกำลังแต่งแต่ไม่ไปยึดไปถือไม่ไปจับเป็นเจ้าเข้าเจ้าของไม่ว่าจะเป็นความรักความโลภความ โกรธความหลงไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ ดีอารมณ์ไม่ดีต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นอารมณ์พอใจไม่พอใจเห็นแล้วรู้รู้แล้วไม่เป็นเจ้าของเป็นนิโรธ สงบเย็นไม่วิ่งวุ่นกับมันนะมันจะเกิดมาอีกร้อยคิดอีกร้อยอย่างใจก็สบายใจก็นิ่งก็เป็นนิโรธ สงบสบาย เป็นนิโรธคณิกะไปทุกขณะทุกขณะทุกขณะจิตนี่ดีไหมมันดี แต่พวกเราเนี่ยมันไม่เห็นว่ามันดีนะพวกเราชอบหลงความคิดชอบหลงความรู้สึกเรา ในที่สุดมันก็โอ้มันใช้เราไปทั่วในความคิดความรู้สึกเราเลย เอาแต่ไปทำในเรื่องไม่ค่อยดีนั่นอันตรายตลอด ไปทำแต่เรื่องไม่ค่อยดีนะ แต่ถ้ามันทำเรื่องดีๆนะมันทำเรื่องดีๆมันก็เกื้อกูลจิต อะไรก็ตามถ้าเรามีสติอยู่ไปยุ่งไปเกี่ยวอะไรก็นะมันเป็นเรื่องที่ไม่ดีก็บางอย่างนะที่ชาวโลกว่ามันไม่ดี ถ้าเรารู้จักกับมันซะ มันก็สบายนะ ไม่เกาะไม่เกี่ยวไม่ยึดไม่ถือทำแล้วก็แล้วทำอะไรแล้วก็แล้วสบายเลย อันนี้นี่มันเรื่องของผู้มีสติมันเรื่องของผู้มีบุญผู้มีปัญญาต้องดูแลจิตใจตัวเองให้เป็น ใจนี่มันยากเนอะมันยากแท้ๆ ถ้ามันมีอุปทานมันยาก เราว่าเราไปอยู่ในที่ดีๆแล้วมันจะดีมาอยู่วัดแล้วมันจะสบายไปเห็นพระเห็นเณรเห็นคนปฏิบัติมันก็เสียดี ที่จริงมันก็น่าจะดีนะ <laughs> แต่บางทีก็มากลุ้มอยู่วัดนี่แหละมาวุ่นวายอยู่วัดนี่แหละมากระทบกระทั่งอยู่วัดนี่แหละ หรือจะไปภูเขาดีมันจะได้สบายใจ ไปอยู่บนเขาอากาศดีๆถ้าใจมันมีความทุกข์อยู่ไปอยู่ตรงไหนมันจะไม่ทุกข์อยู่เขามันก็ทุกข์ หรือจะไปทะเลดี <laughs> ไปทะเลดี บางทีมนุษย์เนี่ยมันก็ตามความต้องการตามความปรารถนาซะจน เกินพิกัดจริงๆนะ อันนี้ไม่ใช่ว่าอาจารย์จะไม่อยากว่านะเช่นพวกเราเนี่ยหนีไปภูกระดึงหนีไปเชียงรายเชียงใหม่ นู่นไปดอยนู่นดอยนี่ ไปทำอะไรนอนหนาว โอ้ยอยู่นี่ก็ยังจะพากันจะตายแล้วพากันหาผ้าห่มพากันหาหมอน หาหมวกหาถุงไม้ถุงมือ ยังจะไปนู่นอีกเลยไปหามันอีกให้มันเจ็บให้มันไข้อีกนะ เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายไปนะเพื่อให้มันสบายใจเพราะกิเลสมันลากไป บอกมันไปถึงตรงนั้นจะได้สบายใจ ที่จริงมันไม่ได้เป็นอย่างนั้น เนี่ยถ้าใจมันสบายตอนเนี้ยดีไหม ถ้าจิตมันสบายตอนนี้ดีไหม ทำไมคนถึงแสวงหาความสุข ทำไมคนถึงแสวงหาความสุขเพราะใจมันมีทุกข์ มันไม่สุขอยู่เนี่ยมันไม่สุข มันไม่ทุกข์ ก็เลยไปแสวงหามัน ไอ้คำว่าแสวงหานี่คือมันไม่มีนะมันไม่เห็นนะว่ามันอยู่ตรงไหนก็เลยไปหา จักมันอยู่ตรงไหนความสุขอะ เราก็เลยเรียกว่าไปแสวงหาความสุขไปดูหนังดูละครไปเที่ยว ทะเลภูเขาป่า ไม้ไปตรงนั้นตรงนี้ไปเห็นตรงนั้นแล้วมันจะได้สบายมันจะได้มีความสุข นั่นแหละจิตแบบนั้นแล้วมันจิตมันกำลังทุกข์อยู่แล้วนะ ถ้าเราไม่มีทุกข์แล้วจะต้องไปแสวงหาตัวไหนอีก พวกเราต้องดูแลจิตให้มันไม่มีทุกข์นั่นแหละใช้ได้นะ ถ้ามันไม่มีทุกข์ก็ต้องไม่ต้องแสวงหาสุขแล้วเพราะมันสุขแล้วมันสบายแล้ว ไอ้ที่มันไปตรงโน้นมันสบายมันคิดว่ามันไปอยู่ตรงนั้นเลยเรียกว่าแสวงหาความสุข มันไม่มีไงมันไม่มีก็เลยไปหาเอา ไปหาแล้วก็ไม่เห็นหรอกนะไม่ใช่ว่ามันจะเห็นนะหามันจะตันนะ มันเลยเรียกว่าตัณหาไปเพราะตัณหาไปหามัน หาจนตันเลยหาไม่เห็น มืดตึ๊บเลยจากความสุขมันอยู่ไหน ลดความอยากลงลดความต้องการความพอใจไม่พอใจลงให้จิตมันมีสติเป็นปัจจุบันรู้รู้เฉยรู้ สงบรู้เบารู้สบายรู้ผ่อนรู้คลายอย่างเงี้ยโอ้ ทำอะไรก็ดีหมดแหละ อยู่ตรงไหนมันก็สุขเลย อยู่ตรงไหนก็สบายอยู่ตรงไหนก็สงบ แต่เรายังไม่เห็นความอยากของเราว่ามันทำให้เราร้อนยังไม่เห็นว่า ความไม่พอใจของเรามันทำให้เราเครียดทำให้เราทุกข์แต่เรายังไม่เห็นมัน ถ้าเราเห็นมันแล้วสบาย เห็นมันแล้วสงบเลย เห็นมันไม่เป็นมันเห็นมันไม่ไปหยิบไปจับไปฉกไปฉวยความคิดคอยดูจิตนั่นแหละ แต่พวกเราเนี่ยมันเยอะนะมันเยอะนะ ติดฤทธิ์ติดเดชติดอภินิหารติดที่ตรงนั้นติดที่ตรงนี้โอ้มันจะอ้อนวอนเอาตรงนั้นตรงนี้ มันเลยเยอะวุ่นวายไปหมดเลยคนปฏิบัติธรรมก็ยังมาโดนข้าวโดนของคนนั้นทำคนนี้ทำวุ่นวายไปหมดเลยทีนี้ วุ่นไปหมดเลยศรัทธาไม่พอ สติไม่พอ ไม่เอาแต่หลักธรรมที่มันจะจัดการตัวเองได้เนี่ยที่เราปฏิบัติกันอยู่นี่แหละดีที่สุดแล้วจะไปไหนมาไหนให้มีสติให้รู้ตัว เนี่ยพวกเราเดินไปห้องน้ำถ้ามีสติรู้ดูอยู่เฉพาะปัจจุบันเนี่ยน้ำมันก็ได้บุญไปแล้วนะเดินเข้าห้องน้ำก็ได้บุญแล้วนะ ไปนั่งอยู่ในห้องน้ำยังได้บุญเลยถ้ามีสติไปรักษาจิตนะ รักษาจิตรักษาใจให้ทุกที่ คำว่านัตติสันติพลังสุขขังเราก็จะได้แจ้งแก่ใจเราโอ้มันสุขจริงๆนะ ถ้ามันสงบแล้วมันสุขจริงๆมันไม่สงบแล้วมันหาสุขไม่ได้หรอก ดูพระอาจารย์ดีกว่าไหมพวกเรา ถ้าอาจารย์ไม่สงบเลยบ้างเราจะอยู่ไหวไหมเนี่ย วันวันหนึ่งไม่รู้ใครเอาเรื่องอะไรมาให้บ้างอะ เรื่องตัวเองก็พอแล้วนะบางคนเนี่ย เรื่องสุขภาพเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องใช้ชีวิตเรื่องความรัก เรื่องความผิดหวังเรื่องอะไรมันเต็มไปหมดปัญหาสุขภาพปัญหาเศรษฐกิจ ปัญหาหัวใจแต่ละวันมาทุกวันทุกวัน วันนึงไม่รู้กี่คนนะ ไหนจะเป็นปัญหาคนข้างเคียงอีกทีนี้ สามีภรรยาพ่อแม่พี่น้องลูกเต้าเหล่าหลานเพื่อนฝูงโอ้ยหอบมาให้เพียบ แต่ใจเรายังไม่สบายใจเรายังมีสติไหมเราก็ตาย วันวันนึงก็ฟังไม่รู้กี่ร้อยกี่พันเรื่องเลย แล้วเรารักษาใจนะ อบรมจิตนะอบรมจิตเรื่องอื่นอย่าให้ราคามันมากอบรมจิตเราดีกว่า ให้ความสำคัญนะ อย่าให้ความสำคัญกับร่างกายเนี่ยให้ความสำคัญกับจิตใจนี่ให้มากๆนะ อะไรก็ได้ที่มันเกิดคุณค่าทางใจอะไรก็ได้ที่ใจเราสบายขึ้น ทำยังไงใจจะสบายสติต้องสูงต้องมีสติมาก ต้องมีสมาธิ อันอื่นไม่ทำให้เป็นสุขหรอก มีสติมีสมาธิมีปัญญาสามอย่างนี้นะโอ้สุดยอดเลย นั่นแหละใจมันสบายถ้าใจสบายก็ไม่ต้องบิ่งวุ่น ไม่ต้องเดือดร้อนตรงไหนนะอยู่ตรงไหนก็สบายอยู่คนเดียวก็สบาย มีคู่ก็สบาย ที่สำคัญคนไม่มีสติมันไม่อย่างนั้น เอ๊ะอยู่คนเดียวมันไม่สบายมีคู่คือจะสบายแล้วเป็นไงสบายไหม เอ๊ะถ้าได้อันนั้นคือจะสบายแล้วสบายไหมดีไหมสงบไหม ไม่สงบสักทีไม่สงบกูหาใหม่อีก ไปอีกอ๋อเนี่ยไม่มีที่สิ้นสุดเลย เนี่ยถ้ามันอยู่คนเดียวมันสบายมันจะต้องหาอะไรอีกไม่เห็นมีอะไรจะหามันมาก็มา จะไปไปก็ไป เพราะมันอยู่คนเดียวได้นะนี่มันอยู่คนเดียวไม่ได้มันจะตายนะเนี่ย โอ้โหอยู่คนเดียวไม่ได้ พวกเราเนี่ยนะปลามันติดเบ็ดมันยังพยายามหาวิธีที่จะหลุดออกนะ มันเจ็บมันหลุดพยายามจะดิ้นให้หลุดเนี่ยนะ ดิ้นจนคันเบ็ดหลุดออกมา ปลาที่มันไปติดไซติด ต้อนติดอะไรนะติดมงติดมองมันดิ้นมันดิ้นมันดิ้นจะออก นกหนูปูปีกก็เหมือนกันเห็นไหมเขาไปดักเอากรงไปดักมัน พอมันรู้มันติดโอ้มันดิ้น เขาบ่วงเขาแล้วไปดัก เขาไปดักหนูดักพังพรเสือกนกไปกินอาหารแทนติดคอมันยิ้วดิ้นดิ้นทุรนทุราย จะออกอาจารย์ก็เลยเห็นว่าสงสาร ก็เลยไปปล่อยออกให้มัน ตอนนั้นบิณฑบาตเดินภาษากัน คิดว่าจะเป็นอาบัติปาราชิกมั้งก็เปล่าแต่จิตเราบริสุทธิ์เราคิดจะช่วยสัตว์ แล้วก็เลยคิดว่าไอ้เจ้าของมันดักมันไม่ได้ตั้งใจจะดักมันจะไปดักหนูก็ดักพังพอนนกมันเสือกไปกินนกเจ้า นกกระเจ้านกกระสาเนี่ย เลยติดคอมันบ่วงติดคอดิ้นพลาดพลาดอยากออก คนเราเนี่ยมันแปลกนะเวลาทุกข์จะตายมันไม่หาทางออกจากมันนะยินดีมันอยู่นะยินดีมันอยู่นะ ฉันจะยอมตายเพราะมันอยู่นะตายตายเผาซะทุกข์เผาให้มันตายนะ พวกเรายังไม่เห็นจิตที่มันเป็นทุกข์เป็นโทษกับเรา จิตที่มันประกอบด้วยตัณหาเช่น ความพอใจความต้องการของเรานั่นแหละเป็นทุกข์เป็นสาเหตุเลย อันที่สองก็คือว่าความไม่พอใจมันได้แล้วมีแล้วเป็นแล้วไม่พอใจเป็นทุกข์อีกเหมือนกัน เป็นสาเหตุแห่งทุกข์เนี่ย ความเข้าไปยึดเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ ว่านั่นคือเราคือของของเราไว้ในจิตนั่นก็เป็นสาเหตุแห่งทุกข์อีก เรายังไม่เห็นนะไม่เห็นว่ามันนี่แหละเป็นต้นเหตุไม่ใช่คนอื่นมาทำร้ายเรามันนี่แหละ โมหะความไม่รู้ของเรานี่แหละ เป็นต้นเหตุให้เกิดทุกข์เราก็เลยมาปลุกสตินี่ ไม่ใช่ว่ามาปฏิบัติธรรมมันจะเอาไอ้นั่นไอ้นั่นมันได้อย่างนั้นไอ้นี่มันได้อย่างนี้ไม่ใช่นะ นั่นมันผลพลอยได้หรอกหลังจากใจเราสบายแล้ว ใจมีบุญใจมีกำลังมีวาสนามีบารมีมีสิริมงคลเกิดขึ้นมาเอง เป็นเองเกิดเอง ไม่ใช่ของยาก ไม่ใช่ของอ่อนหวานแน่